สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เสียงปริศนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในคืนที่ผมต้องออกไปกรีดยางที่สวนครับ ผมเป็นคนใต้ อาชีพหลักๆของคนใต้ ก็คือทำสวนยางพารา ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเปลี่ยนงาน จากเดิมทีผมทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่เนื่องจากผมต้องการย้ายกลับมาทำงานที่บ้าน และในช่วงระหว่างที่รอเขาเรียกตัว ผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านก่อน พอกลับมาอยู่บ้านแล้วมันก็ว่างครับ พ่อกับแม่ก็เลยบอกผมว่า ให้ไปกรีดยางก่อน ในระหว่างที่รองานใหม่ พอดีว่าตอนนั้นที่สวนของพ่อยังหาคนมาแทนไม่ได้ คือปกติพ่อจะจ้างให้คนมาตัดยาง แต่เนื่องจากตอนนั้นยังหาใครมาแทนไม่ได้พ่อก็เลยให้ผมไปกรีดยางก่อนครับ สวนยางที่พ่อให้ผมไปตัดนั้น เป็นสวนที่อยู่ห่างจากบ้านหลายกิโลอยู่ครับ ทางไปก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย มันจะเป็นทางเล็กๆที่ผ่านสวนยางคนอื่นๆก่อน คือมันเป็นแค่ร่องทางที่แหวกพงหญ้าไป คือมันเป็นทางเอาไว้เข้าสวนไปกรีดยางเท่านั้นครับ ในวันแรก ผมได้พาแม่ไปด้วย เนื่องจากตอนนั้นผมไม่ค่อยรู้จักทางเท่าไหร่ เลยให้แม่ไปช่วยกรีดยางก่อนในช่วงแรก จนกระทั่งพอผมชำนาญขึ้น ก็เลยต้องไปคนเดียว และในช่วงที่ผมต้องไปกรีดยางคนเดียวนั่นแหละครับ มันทำให้ผมต้องเจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ในคืนนั้นผมออกไปกรีดยางสักช่วงเวลาประมาณตี 3กว่าๆที่ผมต้องออกไปในช่วงเวลานั้น เพราะสวนยางที่ผมไปตัด คือมันค่อนข้างจะเยอะ กว่าจะกรีดยางเสร็จก็เกือบจะเช้าพอดี และในคืนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมต้องไปกรีดยางคนเดียว ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดในสวนยาง ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ ว่าในป่ายางช่วงเวลาตี 3มันจะมืดสนิทและเงียบสงัดมาก ผมมีเพียงแค่ตะเกียงที่คาดติดหัวเอาไว้ นอกจากนั้นไม่มีไฟเลย ผมก็ไล่เดินกรีดยางไปเรื่อยๆ ตอนนั้นผมจดจ่อกับการกรีดยางของผมมาก เนื่องจากผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นัก ผมก็เลยตั้งอกตั้งใจมาก จนกระทั่ง ผมก็กรีดยางไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ประมาณกลางๆสวนได้แล้วครับ ทีนี้ ผมได้ยินเสียงใครตะโกนเรียกหากัน มันเป็นเสียงแบบว่า คือได้ยินมาตามสายลม ตอนนั้นผมก็หันไปตามเสียงนะ แต่ก็ไม่เห็นว่ามีใครเลย ผมก็ไม่ได้สนใจต่อครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นคนที่เขามากรีดยางข้างๆสวนนี่แหละมั้ง ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาในการกรีดยางของผมต่อไป แต่พอผ่านไปได้อีกสักพักหนึ่ง มันได้ยินอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงตะโกนขึ้นมาว่า ผมก็เลยหยุดฟัง ผมนึกในใจใครมาเรียกหากันในช่วงเวลานี้ แต่ผมก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไปนะครับ ผมก็กรีดยางของผมต่อ แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามา คือเป็นเสียงเดินในพงหญ้า และมีกิ่งไม้ใบไม้ เวลาคนเดิน มันก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจน ผมได้ยินคนเดินอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละครับ ผมก็เลยจดจ่อฟัง ว่ามีใครเดินมาหาผมหรือเปล่า เพราะสวนข้างๆนี้ผมก็ไม่ได้รู้จักใครเลย ในความรู้สึกผมตอนนั้น ผมรู้สึกกลัวเหมือนกันครับ เพราะเหมือนรอบๆข้างกายผมนั้น มีแต่ความมืดมิด ถ้าเหมือนมีอะไรจู่โจมเข้ามาแล้ว ผมไม่รู้ตัวเลยครับ เพราะมันไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ในใจผมตอนนั้นเต้นตุบๆๆๆคือถ้าหากว่าเป็นคนก็โอเคไปครับ แต่ถ้าหากไม่ใช่คนนะสิครับ ตอนนั้นผมกลัวเอามากๆ จนกระทั่งผ่านไปสักพักหนึ่ง เสียงนั้นก็เงียบหายไป และผมก็ไม่เห็นว่ามีใครมาปรากฏตัวให้ผมเห็นเลย ผมก็เลยไม่ได้สนใจต่อครับ ผมทำหน้าที่ของผมต่อไป ในคืนนั้นมันเหมือนมีอะไรมารบกวนผมตลอดเลย จนผมไม่มีสมาธิในการกรีดยาง คือผมเป็นมือใหม่ด้วย คืนนั้นมันไม่มีสมาธิเอาจริงๆเลยครับ มันรู้สึกผวากังวลไปหมด จนกระทั่งผมก็พยายามสุดๆ ในการตั้งอกตั้งใจในการกรีดยางจนเสร็จ จนพอถึงเช้ามาฟ้าก็สว่าง ผมก็เดินไล่ดูตามสวนข้างๆแล้วปรากฏว่า ก็ไม่เห็นว่ามีใครเลย ไม่เห็นว่ามีคนกรีดยางข้างๆสวนผมเลย ผมก็เริ่มสงสัยแล้วครับ ว่าสิ่งที่ผมได้ยินเมื่อคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรครับ ก็ทำหน้าที่จนเสร็จ จนกลับมาบ้าน พอในคืนถัดมา ผมก็ออกไปกรีดยางเหมือนเดิมครับ คราวนี้มันมาอีกแล้ว ผมได้ยินเสียงตะโกนเรียกหากัน คือได้ยินชัดๆเต็มๆสองรูหูเลยครับ เหมือนใครกำลังเรียกหา แต่ตอนนั้นผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ถ้าผมมัวแต่จดจ่อกับสิ่งพวกนี้ คือผมจะไม่ได้ทำงานของผมเลย ผมก็เลยทำเป็นไม่ได้ยินครับ ทั้งๆที่เสียงตะโกนเรียกหากัน และเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ตลอดนั้น ผมก็ได้ยินอยู่ตลอดนะ แต่ผมพยายามทำเป็นไม่สนใจ จนผ่านไปสักพักมันก็เงียบไปเองครับ ในคืนนั้นผมก็เลยมีสมาธิในการตัดยางต่อจนเสร็จ และผมกลับมาบ้าน ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละ ในป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนั้น มันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามองไม่เห็นมารบกวนใจเราบ้าง แต่มันก็อยู่ที่เรา ถ้าเราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้ มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอก แม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน ทำหน้าที่ของเราต่อไป จนกระทั่งในคืนถัดมา ผมก็ออกไปกรีดยางเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันหนักสุดครับ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงตะโกนเรียกหา แต่ผมก็ทำเป็นไม่สนใจ แต่พอได้ยินเสียงคนเดินเข้ามานั้น ผมก็รู้สึกกลัวนะ กลัวว่าถ้าเขาจู่โจมเข้ามาแล้ว ผมไม่ทันระวังตัว ผมก็เลยส่องไฟฉายที่คาดอยู่บนหัวไปตามเสียงที่ได้ยิน ว่ามีคนเดินอยู่ตรงไหน คือผมได้ยินเขาเดินแล้วก็หยุด เดินแล้วก็หยุด ผมก็เลยส่องไฟฉายไปกระทบ ปรากฏว่า ผมเห็นเป็นเงาสีดำๆ คือวิ่งตัดหน้าผมไป แล้วเขาไปหลบตามต้นยางครับ พอผมส่องไปอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเขาวิ่งไปอีกต้นหนึ่ง คือเห็นเป็นเงาสีดำๆเลยครับ เป็นลักษณะรูปร่างเหมือนผู้ชาย แต่ไม่ได้เห็นหน้าตานะครับ พอผมส่องไฟไปกระทบ คือเขาก็วิ่งไปอีกต้นหนึ่ง ตอนนั้นผมใจคอไม่ดีแล้ว ถ้าหากเป็นคน เขาจะวิ่งทำไม ทำไมไม่มาพูดมาทักทายอะไรกัน แต่นี่น่าจะไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ ในคืนนั้นผมไม่กล้ากรีดยางต่อเลย ผมวางมือ แล้วก็รอจนกว่าฟ้าจะสว่างถึงจะได้กล้าไปตัดต่อครับ และพอผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับแม่ฟังแม่ก็บอกว่า อาจจะเป็นคนที่มากรีดยางสวนข้างๆหรือเปล่า แต่ผมก็บอกแม่ไปว่า จะเป็นคนได้ยังไงล่ะแม่ ถ้าเป็นคนเขาก็ต้องมาพูดคุยมาทักทายกัน เขาจะวิ่งหนีผมทำไม แต่นี่ไม่ใช่คนแล้วล่ะแม่ แม่ก็บอกว่า ตอนที่แม่ไปตัดนั้น แม่ไม่เคยเห็นเลยนะ แต่เสียงแปลกๆที่ลูกได้ยินนั้น แม่ก็เคยได้ยินเหมือนกัน แต่พอแม่ไม่ได้สนใจอะไรนั้นเขาก็เงียบไปเองแหละ จนในคืนต่อมาผมคิดว่าจะเอายังไงดีล่ะ ถ้าหากไปกรีดยางที่สวนต่อนั้น ผมก็ต้องเจออีกเป็นแน่ ผมก็เลยเปลี่ยนเวลาครับ ก็เปลี่ยนเวลามาสักช่วงเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆคือเกือบจะสว่างแล้ว คือจากเดิมทีเป็นช่วงเวลาตี 3คือผมไปทุกครั้งไม่เคยพบเจอใครเลย แต่พอเปลี่ยนมาเวลาประมาณตี 5กว่าๆนั้น มันก็เกือบจะเช้าแล้วก็เริ่มมีคนเข้ามาบ้าง นั่นแหละครับ ผมก็เลยรู้สาเหตุเลยว่าทำไมสวนยางข้างๆ เขาไม่มากรีดยางกันในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น มาช่วยกรีดยาง หรือมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะสิครับ และหลังจากนั้นมาผมก็เลยเปลี่ยนเวลาในการกรีดยาง ไม่ออกไปกรีดในช่วงเวลาตี 3แล้วครับ เปลี่ยนมาเป็นช่วงเวลาตี 5กว่าๆคือเกือบจะเช้าแล้ว และหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ หรือไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆอีกเลยครับ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบ หรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะค่ำคืนนี้หากใครที่เคยมีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาทาง inbox แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆได้นะคะค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วย คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ